คุณเคยฝันอยากจะเป็นพ่อค้าที่กลางคืนแอบไปผจญภัยล่าหาของใน dungeon ไหมล่ะ ถ้าใช่เตรียมตัวให้พร้อม เพราะนี่คือ Moonlighter 2 The Endless Vault กลับมาคราวนี้ moonlighter 2 ยกระดับทุกอย่างที่คุณเคยรักจากภาคแรก เพิ่มความอลังการของโลก dungeon ที่สุ่มเปลี่ยนตลอดเวลา และระบบร้านค้าที่สนุกกว่าที่เคย กลางวันคุณคือพ่อค้าจัดของเปิดร้านปรับราคา เพื่อดึงดูดลูกค้าและสร้างกำไร แต่กลางคืนคุณคือนักผจญภัยอันบ้าบิ่น พุ่งเข้าไปใน The Endless Vault dungeon ลึกลับที่ไม่มีใครรู้ว่ามันลึกแค่ไหน และซ่อนอะไรเอาไว้ ของทุกชิ้นที่คุณหามาได้ ไม่ใช่แค่ของโชว์ มันคือกุญแจสำคัญในการขยายร้านค้า อัปเกรดอาวุธ เกราะและปลดล็อก quest ใหม่ๆ ที่รอให้คุณค้นพบ moonlighter 2 ไม่ใช่แค่เกมขายของหรือเกมแอคชั่น แต่มันคือการใช้ชีวิต สอง ด้าน ที่คุณต้องวางแผนและเสี่ยงชีวิตเพื่อความฝันของตัวเอง คุณจะเลือกเป็นพ่อค้าที่รวยที่สุดในเมือง หรือนักผจญภัยที่ไม่มีใครกล้าท้าทาย ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณ ถ้าคุณชอบเกมแนวผสมผสานความมันกับกลยุทธ์ moonlighter 2 The Endless Vault คือเกมที่คุณไม่ควรพลาด กดติดตามช่องของเราไว้ เพราะเรายังมีเกมอีกเพียบที่รอให้คุณได้รับชม เดี๋ยวสวัสดีนะฮะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กับ demo เกมที่น่าสนใจอีกแล้วนะ moonlighter 2 นะครับผม The Endless Vault นะครับผม แต่ว่าเราก็ไม่เคยเล่นภาคหนึ่งซะด้วย <laughs> เราไปลองดูกันดู เฮ้ย น่าสนใจอยู่นะ นี่ฮะ โอ้โห ชุดใหม่กับอาวุธใหม่ ไป รอบนี้แหละ เราจะต้อง ห้าพัน บาทต่อหนึ่งวัน ไปเลย รอบนี้ผมว่าได้เราจะอัดบอส ไป นี่โหชุดใหม่ ตึง ชุดตึงเลยฮะ บูสีทองเลยเหรอ increase ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ critical hit chance แล้วก็ ห้าสิบ critical damage สีทองเอาเลย โคตรแรงเลยนะ ถ้าติด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ได้อยู่โอ้เริ่มต้นมาทุกคนเริ่มต้นมาคือแบบ อันนี้เรามากอะรอบเนี้ยเราจะแบบบอสไง ขอดูของเลย next time ถ้าเรา burn relic เราจะได้เงินนะ burn จะกลายเป็นชิ้นนั้นนะ อื้อหือผมไม่มีอันไหนดีเลย <laughs> เอานี้ไปนะ แล้วก็กระหล่ำปีชีช้ำกระหล่ำปีไป แล้ว burn เลยอะ burn เลย นี่ แค่นั้นอะได้ได้ร้อยเจ็ดสิบเอง มันไม่ค่อยแพงนะ เราเก็บไว้ก่อน โอ้มีอันเดียวนะ เป็น perk ครับตัวนี้ มาเลย นี่ นายโดน อุ้ม โดน โดนหนีบ ตายไหมเนี่ย เราก็กลัวโดนหนีบ เราจะเล่น safe safe ไง โอ้ นี่เป็นไงโหเล่นโคตร step เราโคตรโหด มียิงตัวบินด้วยที่มันกำลังจะเล็งเรา มาเลยทุกคน โดน โห โดนตายหมดเลยครับ เราโหดแล้ว safety เราจะไปอัดบอสกันโอ้โหมีให้เลือกสามทางฮะ เพิ่ม critical hit chance สิบครับแต่ว่า ลูกกระสุนเราจะเหลือครึ่งหนึ่งนะประมาณสามลูกนะซึ่งมันก็ได้นะเพราะว่าเราเพิ่มไปยี่สิบห้าแล้วป่ะอีกไปสามสิบห้านะ อันนี้ตัวไอ้ตัวยิงนะจะ spawn เพิ่มขึ้นสองอันอันนี้ระดับสีฟ้า นี่ระดับ rare โอ้เอากล่องม่วงบอสเลยดีกว่า สองกล่องก็ดีกว่าผมว่ารู้สึกว่าสองกล่องมันจะทำให้เราได้ตังค์เยอะกว่าป่ะ เดี๋ยวเราว่ากัน ลอง นี่ บูม บูมโดนโดนหนีบ นายโดนหนีบนี่ไป ตัวน่ารักเดี๋ยวผมชอบ ไปดีครับไว้นั่นไอตัวนั้นบอสเราตีตัวนี้ก่อน โอ้ยหูมันยิงเรา นี่ มานี่ดิ โอ้ยหูโดนจนได้ โดน เสียเลือดเลย ต้อง save หน่อยนะคุณ นี่ นี่โดนเข้าไป โดน ตายเรียบร้อย ได้เม็ดนี้เยอะมากนะเอาไปตีบวกตีของได้ สีม่วงฮะเราขอดูของสีม่วงก่อนเลย corner นะ burn relic ใน same แถวเดียวกันนะจะได้รับโอ้โหหนึ่งร้อยต่ออันเลยนะ Left กับ right gain หนึ่งร้อย per firewood ใน backpack ครับ ตอนนี้ถ้าเราถาม backpack เราจะมี wood สองอันเอง wood สองอันจะเพิ่มสองร้อยไอ้นี่ดีกว่า นี่ สิ่งที่เราต้องทำคือ เราจะเผาครับ เราเผาหมดอ่ะ เราเผาหมดเลย เราเผากันเองด้วยเหรอ firewood เรายังไม่ไม่ได้ใช้อะไรเลยอ่ะ นี่ นี่ฮะแล้วถ้าเราเอาเนี้ยไปไว้ corner ก็คือมุมนะ ป้าเผาหมดเลยสี่อันเพิ่มสี่ร้อยไป หกร้อยกว่าบาทนะครับผมชิ้นนี้เราค่อยหาใหม่ เราไปเอากล่อง นี่อ่ะเราจะแบบ ห้าพันในหนึ่งวัน ภารกิจเรา แล้วก็ เราก็อยากได้นี้ด้วย โอ้ยเราหลบทัน อยากได้ฆ่าบอสได้หรือเปล่า เราแต่เรายังไม่ตายจากบอสนะแต่ว่าเราก็หนีเราหนีก่อน นี่โดน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อน มีอันนี้อีก ช่วยเราได้ โคตรแรงอันเนี้ย บอกเลย นายโดน โดน โอ้โห โดนคีบ เก็บครับ ทุกครั้งที่มี relic ถูกถูก burn นะ จะ add ห้าสิบ อันนี้ดี ทุกครั้งมันเอฟเฟกต์มันจะอยู่เรื่อยๆฮะ มันสามารถทำให้แบบได้ ได้เงินเพิ่มเรื่อยๆได้ ขออ่านดีๆก่อน ทุกครั้งที่ relic ถูกเผานะครับ เราจะ add ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้อาวุธให้ชิ้นนี้ อุ้ย สองกล่องอ่ะ แต่ option ก็ดีนะ เอาสู้กับบอส เอากล่องเลยค่ะทุกคน เราจะทำ เราจะต้องขายให้ได้ห้าพันรอบเนี้ย เอาของมา burn เล่น ปาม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  โอ้โห ไม่น่าแลกเลย เราไม่น่ายืนแลกเลย เราวิ่งไป เราลากครับทุกคน ผมเห็นไอ้ลูกนี้แล้ว อยู่นี่ ตูม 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 นี่โดนเข้าไป โอ้โห เราจะตายแล้ว กินยา นี่ โดนเข้าไป โอ้โห เราเสียยาเลย ไม่น่ามาเลย เราน่าจะไป ไอ้นี้ดีกว่า เอา เรามาดูว่าคุ้มไม่คุ้ม เราเสียยาไปตั้งหนึ่งอัน เรามีสอง relic ครับ Corner add ห้าสิบ to five wood ใน same row นะครับผม อะไรกัน ทุกครั้งนะ ที่มีการ burn Common Relic จะเพิ่ม ห้าสิบ นะครับผม นี่ทุกครั้งที่มีการ burn เราจะ burn ละ จะเริ่ม burn เล่นแล้วฮะทุกคนป้าบ นี่เพิ่มตังไป เอาละ เราเริ่มเพิ่มตังละ นี่ burn ไป นี่ ดูดิ อ่า มีของชิ้นชิ้นละพันสักห้าชิ้น คุ้มหรือเปล่า เราจะมาคุ้มหรือเปล่าโอ้ย ทุกครั้งที่มีการ burn นะ จะเพิ่มอีก ไม่รู้ว่าเราใส่ได้สองอันหรือเปล่า เพิ่มสองร้อย ผมว่ามันไม่น่าจะได้ฮะ ถ้าเราใส่เบิ้ลได้ไหม ลองปะล่ะ อยากรู้ เบิ้ลเอฟเฟกต์ปะ อ๋อ เราไม่มีตัว burn ไง นี่ เอาใส่ไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อย ค่อยเคลียร์ ไปฮะ ถูบอส ไปเลย ยาเหลือหนึ่ง บอส เคลียร์ตัวโจมตีก่อน โอ้ย หน่อย เจ้าโจมตีระยะไกล หลบครับ ใจเย็น ใจเย็นเจ้าโปลิง โดน โดนเลงเราโดนเลง มานี่ดิ นี่ อยู่ข้างหลังเราอยู่ด้านหลัง เออเราหวาไม่ทัน เรากิ้งไม่ทัน โอ้ตีไปก่อนเราหลบไปจีตีตัวหลอยเรา นี่ นี่เชิญ ไปตีผมอีกมา โดนครับ มา โดน โดน โดนไป ยาเราก็จะหมดแล้ว ยาเรามีขวดเดียวเอง ของเรายังเยอะไม่พอ โอ้ทุกครั้งที่ relic เพิ่มเงินนะเพิ่มราคานะผมจะ add ห้าสิบให้กับ firework ทุกอันนะ โอ้อันนี้เผาหมดอีกแล้ว เผาหมดอ่ะถ้าเราเผาหมดเราได้สี่เลยอ่ะ แต่ถ้าอันนี้เราจะเพิ่มห้าสิบให้กับ firewood ทุกอัน เรื่อยๆด้วยนะ อันนี้คือเรื่อยๆ อืมผมว่าเอาไอ้นี่ดีกว่า เอาแทนไอ้นี่ฮะนี่ นี่ทิ้งไปเลย firewood เรามานั้นสองอัน เดี๋ยวนะอันนี้ทิ้ง firewood สามอัน มันต้องใช้เผาฮะ firewood เราสามอันละ อันนี้ไปวางตรงนี้เพื่อเผาอืม เพิ่มตังค์ เพิ่มไป เอา firewood ไม่เห็นเพิ่มอ่ะ งงกันทีทุกคน <laughs> ผมก็งง มันเอา firewood ออกมันเยอะเกิน อ้าวตีบวก Special ห้าสิบเซน ระยะนะแล้วก็ del สามสิบครับผม double ครับตีแบบ ตีสองรอบรอบที่สองจะ damage แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ combo reduce สองเหรอ เอานี้ดีกว่า double วบวบนี่การตีเป็นแบบ double ตีบอสเลย ไป มา นาย โห ตุบตับตุบตับครับ เฮ้ย ดูดีนะ โอ้โห ดีเลย double อ่ะก็ดี โอ้โห รู้งี้เลือกนานแล้ว ตีแบบ double ฮะทุกคน นี่ ตายซะ ไอตัวพุ่ง ไอตัวนี้ก็สร้าง damage ให้เรา อุ้ย ดูดี เราจะแบบไม่ไม่เสีย damage เลยนะ นี่ นี่ ยิง ล่วงลงมา โดน เราเก็บไอ้ลูกนี้ไว้ก่อนแต่มันมี warp สอง wave สองนะ นี่ ไม่มีอ่ะ เก็บของครับ ไหน กล่องม่วงเปล่า อย่าลืมเราต้องหาของแพงๆ ให้ได้มากกว่านี้ เผาทั้งแถวนะ เฮ้ย เผาทั้งแถวนี่ดี เพิ่มเงินตอนกลับไปนะ firewood ผมไม่เอาสาย firewood ดีกว่า นี่เผาทั้งแถวเลย ตาม โอ้โหหกร้อยอ่ะ โอ้โห ดูดิ โอ้โห เข้าไป เอาแล้วทุกคนเริ่ม เอ้ย นั่นไง สองเท่า มีสองอันนี่ อ๋อ อันนี้ไม่เพิ่มให้เราเลย นี่ เอาเผาอีก เผาอีก นี่เพิ่มตังค์อีก เอ้ย โอ้โห เฮ้ย ทุกคน เราได้ของหลักพันมาหลายอันละ อืม ไม่ของพันหนึ่งอะดูดิ สองชิ้นเนี้ย จะเป็นตัวปั่นราคาให้เรา แต่อย่าลืมว่าเราต้อง ต้องทำให้ได้ห้าพันนะ เพราะงั้นต้องอีก ผมขออีกสองชิ้นอะผมว่าน่าจะไปปั่นได้ถึงห้าพันภารกิจของเรา ก็เจ้าบอสนะ cast สอง spike นะ Attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ cast หนึ่ง spike นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ Special deal สามสิบเปอร์เซ็นต์ damage แล้วก็ โอ้ ไฟเฮอริเคนครับ ไปดิ Hurricane Fire โอ้โห ดูดิ โอ้โห มีระเบิดด้วยเอาไฟ โอ้ย เราโหดตอนนี้เราโหดละ ตอนนี้เรายังไม่อยากกินเลือดไม่อะไรตอนเนี้ย <laughs> นี่โดนเข้าไป ดูดิ โคตรโหดอ่ะ เนี่ย อะไร อะไรนายอ่ะ ลงมา โอ้โหแล้วท่านั้นคือเรายิงแล้ว ตีแล้วมันติดไฟด้วยนะ เนี่ย เฮ้ย อุ้ยโหด ตอนนี้โหด โหดจัด ขอดูของเลย ทุกครั้งที่มี relic เบอร์นะ จะ add ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบบาทให้นะ อันนี้ให้ wood เอานี้ด้วย เรา เราต้องมาหาการ burn ละ อือหือ นี่ฮะ เรา burn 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 wood เลย นี่ นี่เราเพิ่มตังค์ โอ้โห โอ้โห รอบนี้แหละ ต้องถึง ห้าพัน แน่นอน รายได้ของเรา เอาเก็บไว้ก่อน สองตัวนี้ ไป เอ้ย เราจะเจอบอสแล้วทุกคน คิดว่าถึงไหม ผมว่าก้ำกึ่งแฮะ มันจะได้ถึง ห้าพัน วะเนี่ย แต่ผมจะจัด ลองจัดบอสดู ถ้าเราฆ่าบอสอาจจะได้ของโหดๆมา แล้วเราก็ไปปล่อยขายได้ แต่ว่าบอสมันโหดอยู่ ผมว่าเราต้องใจเย็นสุดๆฮะ เราค่อยๆตี เอาง่ายๆเราต้องโดด หลบไอ้นี่ขึ้นเสียงให้ได้ดีที่สุด ต้องฝึกให้ความถนัด ถนัดการโดดหลบ แต่ผมยังไม่ตายกับเขานะ ผม ผมหนี หนีก่อนตลอด <laughs> หนีได้เราหนีทันอยู่ ถ้าเรารู้สึกไม่ไหวเราก็หนีได้นะ เนี่ยท่านี้แหละ เนี่ย เราต้องหลบให้ได้ ผมหลบไปก่อน เฮ้ย ไฟด้วยเราก็ต้องหลบ ตูม ไปหนึ่งดอกก่อน เห็นไหม โล่เรา บาเรียเขาจะใกล้ละ เราหลบไปฮะ อ้าว อ้าม นี่ แล้ว skill เราโหดด้วย ตอนนี้เราตีเป็น double มันแรงมาก จับ จับ โดน เอากิ้งไปเลย ตับ ตับ ดูดิ โอ้โห นี่ แล้วท่าสุดท้ายเราเป็นไฟ burn ด้วย เนี่ย โอ้โห โอ้โห โคตรแรง ทุกคนดูดิ โอ้โห น่าจะสามรอบก็ตายแล้วงั้นน่ะ รอบนี้เรามาดี อ๋อ เอาตัวนี้โดน โดนไปก่อน นี่ โดน โดนเพื่อนด้วย นี่ โดน โดน ติดไฟไป โอ้ย โอ้โห ไม่น่าเลย โอ้ย เราสบายรอบเนี้ย มาดิ ยังไง เราเหลือไอ้กันแค่อันเดียวฮะ ไอ้นั้นเราอยู่นู่น กันไฟเราอะหรือเราก็โดดหลบได้ อ้ามไปหนึ่งก่อน โอ้ย รอบนี้มาสบาย แบบนี้มาดี เราฟันแรงฮะตอนนี้ ตามตามหูสองคลื่นเหรอเปิม เปิม บูม โอ้โหสามคลื่นเอาได้เอาได้อยู่เอายังอีกเหรอ นายเบิ้ลเลยนะ ตาม เป็นไง อ่า หลบหลบไฟหลบไฟ โอ้ยเราไม่มีจังหวะได้ตีเลยปล่อยไอ้เม็ดดำมา นี่เราลองเอาได้มันสบายละเรากิ้งเอา กิ้งไฟเราหลบไฟได้ เฮ้ยเม็ดดำดำนายอ่ะ เออมาแล้ว เออโดน โดน double นี่ นี่โดน โอ้โหโดนโอ้โหอีกรอบนึง โอ้โหหมดฮะเฮ้ยแต่เรากิ้งได้ทุกคนสมาธิ ไอ้บอสนายโดนแน่ เราจะได้เสร็จสองภารกิจเลยปะ เดี๋ยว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  หลบไปก่อน นี่ นี่ เอาเราตีก่อน น่าจะเหลืออีกสองรอบ นี่มา เจ้าบอสเราสมาธิเราอยู่ไกลๆ เราเอากิ้งหลบคลื่นนั่นน่ะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห สเต็ปเรา จ้า อันนี้เราก็หลบได้เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันไหนวงระเบิด นี่สมาธิเรา โฟกัสอยู่ที่ไอ้เม็ดดำๆนั่น น่าจะอีกสองลูก นายโดนแน่ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาใจเย็นใจเย็นเราเลือดเรายังมีอยู่ จ้าเอ้าโดน เจ้าไฟมา จ้าโดดหลบไฟไปก่อนไอ้ดำดำอยู่นั่น จ้านี่ไง จ้าอีกลูกเดียวนายถึงคาดแน่ จม จมจมนี่จมโอ้ยไปโดน กินยาก่อนโอ้เม็ดยาเราหมดเราใจเย็น เราอย่ามาแบบ พลาดตอนสุดท้ายไม่ได้ นั่นไง โอ้โหแหละเราแลกไง โอ้ นี่ไง นี่ เรียบร้อยบอสตาย ดอกของดีๆเลย โอ้ Power of Herbage ของดีปะเนี่ยชิ้นละพันปะ อืม ของที่ต้อง burn ถูก burn comeback ราคาสามร้อยอะถ้าโดนเผา เกณฑ์หนึ่งร้อยเปอร์ เป็นมูเอานี้ดิ epic เลย อันนี้ต้องไปโดน burn ฮะไปโดนเผา นี่ เอาอันนี้ไปเผา ปาบถูกต้องไหมผมเข้าใจถูกปะเนี่ย <laughs> เออโอ้โหมา มาโอ้โหเพิ่มเรื่อย โอ้ยมีของหลักพัน หนึ่งสองชิ้นแล้วโอ้โห เฮ้ยผมว่าได้อยู่นะ ได้ป่ะว่าได้ถึงห้าพันปะเนี่ย อ๋อมีกล่องนึง อืมสบาย ระดับทองคำ ทุกคนเอ๋ย ถ้าไอตัวนี้ชี้ไปที่ relic firewood จะ double price นะครับผมโอ้ ก็คือสองร้อยก็คือสี่ร้อยแปดสิบอ่ะ อันนี้ถ้า back ไปจะเพิ่มให้ wood อันนี้นะ แต่ wood wood เรามีอยู่นี่ไง นี่ป่ะแล้วก็อันนี้ไป ไว้สักที่หนึ่ง ไปที่นี่อันนี้เอา wood ไป โอ้ยเอา อันนี้ดิ นี่ราคาถูกสุดละ อันนี้นี่ที่ถูกสุด เอาอันนี้ไปไว้นี่ปั๊มนี่ไง โอ้คือสองเท่าก็คือสองบาทเนี่ยนะโอ้ย โอเคโอเค legendary อะ อะไรอ่ะ ไงต่อ จบแล้วอ่ะ กลับบ้านเหรอ โอ้ เดี๋ยวนะ ไป ไม่รู้ถึงบ้าห้าพันแต่เราจัดการบอสได้แล้ว อือหือ โอเคเหมือนเดิมเราจะไล่การขายโดยขายของถูกไปก่อน ของแพงๆเดี๋ยวเราไปปั่นราคาตอนตอนท้ายนะ อืมมีเจ้าของราคารุนแรงนะครับผม ของ Legendary อันนี้ โอเคเปิดร้านกัน ขอ perk ดีๆเลยเพื่อน โอ้ perk สีอันนี้หมดเลยดูดิ นี่เอานี้แล้วกันอันต่อไปจะเป็น Legendary เชิญเลยคุณลูกค้า ขอจะถึงวันที่ห้าพันน่ะวันที่แปดแล้วเนี่ย คุณลูกค้าฉี่ใส่ร้านผม นี่ จัดไปครับ นี่ครับ เพิ่มไปหนึ่ง เราต้องเก็บของไว้ด้วย สองร้อยสี่สิบเหรอเอาไปเลย นี่ครับ ยังไม่ถึงพันเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมไป up perk ก่อน โอ้เพอของเริ่มแพงขึ้นมาแล้ว เนี่ย Legendary อ่ะ ได้ skill เพิ่ม บวกหนึ่งแต่ว่าของเราไม่ค่อยมีใช้นะ เดี๋ยวใจเย็น ขอกอดแมวก่อน อืม อันนั้นสี่ร้อยนะข้างล่าง อันนี้ร้อยอันถูกๆกว่า อ๋อไป ใส่ได้สามอันเลยนะ แต่ว่าเราขออันเดียวไปก่อน อันนี้พันหนึ่งฮะ อันนี้สี่ร้อย ของมันน้อยไม่อะไรฮะ แล้วเราใส่ตอนแบบของแพงๆเราเลย เออ extra skill ครับ ขัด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 ใจเย็นใจเย็นทุกคน ทุกคนใจเย็น อันนี้หกร้อย เอาอันนี้ก่อน อันนี้พันหนึ่ง จัดไป เดี๋ยวเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไป นี่ ของชิ้นสุดท้ายเราจะใกล้มาละ เราเก็บไว้อย่างละหนึ่ง นี่ ใจเย็นๆคุณลูกค้า โอ้โหคุณลูกค้ารีบจังเลย เอาไป ของชิ้นที่แพงที่สุดของร้านเรามาแล้ว โอ้ยคนขี้หงุดหงิด ไป ขอดู perk ก่อน นี่เลย อันนี้อันนี้ อันนี้หกร้อยก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ใส่สองอันเลย อืม เดี๋ยวใส่นะให้อันนั้นด้วยสามอันอ่ะ นี่ โอ้โห ชิ้นสุดท้ายหนึ่งพันบาท เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแมวก็ก็อยากกอด โอ้ยมาแล้วชิ้นสุดท้าย เฮ้ยสี่พันเก้าได้แล้วครับ เราผ่านห้าพันน่ะ เนี่ยผมใส่หมดเลยอะ นี่ นี่ นี่โหราคาเท่าไหร่เนี่ย พันเก้าทุกคนเรียบร้อยโอ้โห ไปหกพันเก้านะ ภารกิจ ของเราอ้าว โอ้เราทำสำเร็จทุกคน เราได้ห้าพันเนี่ย อ๋อ โห คำมาเลย ของมีค่ากำลังเปิดออกแล้ว สมบัติรอนายอยู่ อืม Ancient Codex เอาละฮะ Six more treasure รออยู่ มีสมบัติทั้งหมดหกชิ้น โอ้โห
We meet again, little merchant.
แล้วเราเจอกันใหม่
Still taking up the challenge of a double life.
เป้าพ่อค้าตัวน้อย เฮ้ยสนุกเกม น่าจะจบไอ้นี่ฮะทุกคน
Torn between one endeavor
แล้วหล่มพำภารกิจสำเร็จแล้วปราบบอสได้ด้วย
and another.
จบ demo ทุกคน เฮ้ยมันมันเลยนะมันเพลินด้วย
Two sides of the same precious coin.
แต่คิดว่าเกมมันน่าจะ ยาว น่าจะเล่นเราอาจจะ เล่นแบบโอ้โหดูบอสดิ
In one life, you brave dangers,
อาจจะเล่นแบบไลฟ์ไหมนี่ โอ้โห
while in the other,
แล้วมันเพิ่มกล่องไอ้ช่องได้เมื่อกี้เห็นปะ
you put your skills and hustle to the test
manage manage กระเป๋าฮะ เออ เกมดี
to grow your store.
โห
As you chase that vision,
โหมันมีปืน มีอะไรอาวุธต่างๆด้วย
you may pause
อือหือ
and wonder, is this pursuit more important than its destination?
โห
That answer lies within you, little merchant.
Moonlighter two The Endless World โอ้ wishlist ได้เลยนะครับผม โอ้โห claim reward ได้ด้วยเหรอ นี่ฮะโอ้สามารถตกแต่งร้านได้นะ แต่จบ demo แล้วนะครับผม ก็โอเคครับผมหูเกมดี น่าสนุก น่าเล่นนะครับ เดี๋ยวเราว่ากันอีกทีนะ ในช่วงที่เขาออกมานั้น เราติดเกมอะไรอยู่เปล่า ไม่งั้นเราจะเล่นนะครับผม น่าสนใจ ก็ขอบคุณนะทุกคนที่รับชมรับฟังนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย แต่เราไปลุยกันต่อนะครับผมไปเจอกันครับ บ๊ายบาย